Bikini News
Speed Channel ขอเสนอเก้าอี้ทรงมอเตอร์ไซค์คลาสสิกนำไปเป็นของตกแต่งบ้านหรือร้านสวยเท่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร มี ห้า ลายให้เลือกสรร ลายทรงยูเนียนแจ็ค ลายธงชาติอิตาลี ลายพื้นส้ม ลาย เจ็ดสิบหก ลายสุนัข เพียงแค่ตัวละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นรีบเลย ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก ที่ Speed Channel ที่เดียวเท่านั้น
Hey you, no you don't have to take my time today. It's not an easy game. Many sights to be seen if you say so. It's not easy, baby. Crossing lines, don't let me feel this way. Reaching my eyes, so, so sorry. Take my time today. Let me fly away.
สวัสดีค่ะ พบกับบอลลูนในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะพาไปชมค่ายรถยนต์จากเยอรมันนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Volkswagen นั่นเองนะคะ Volks นะคะได้นำเทคโนโลยีเด็ดๆ มาโชว์กันเพียบเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เริ่มกันที่ระบบ Infotainment รุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งแทบจะกลายเป็นหัวใจของรถยนต์ในปัจจุบันไปเสียแล้ว โดย Volkswagen ได้เปิดระบบ Infotainment รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า เอ็ม ไอ บี ทู ออกแบบเพื่อรับรองการใช้งานผ่านอุปกรณ์พกพาได้ดีเยี่ยมกว่าเดิมค่ะ โดยจะรองรับการใช้งานทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay อย่างเต็มที่ สามารถใช้งานแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้หลากหลาย ช่วยอำนวยความสะดวกและเสริมความบันเทิงในการเดินทางได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ด้านการเดินทาง โฟล์คได้พัฒนาระบบ Regular Road ใช้สำหรับการตรวจสอบสภาพการจราจรประจำวัน ช่วยเลือกเส้นทางที่จะพาผู้ขับขี่ไปถึงที่หมายได้เร็วที่สุด เมื่อถึงแล้วระบบ Parking Guide จะช่วยอำนวยความสะดวกด้านการสอดส่องมองหาที่จอดรถได้อย่างแม่นยำค่ะ หากเจอที่จอดได้ยากลำบากก็สามารถใช้ระบบ Perfect Parking ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่จอดรถในพื้นที่ลักษณะต่างๆ ได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ มาทางด้านรถพลังงานไฟฟ้ากันบ้าง โฟล์คได้พัฒนาระบบ Intelligent Charge สำหรับใช้งานชาร์จไฟที่ง่ายกว่าเดิม โดยเป็นระบบชาร์จไฟไร้สายอัตโนมัติ ทั้งยังสามารถนำทางไปหาจุดชาร์จไฟที่ใกล้ที่สุดในกรณีที่แบตเตอรี่ของรถใกล้หมดด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยระบบ Digital Key ระบบกุญแจรถยนต์ในสมาร์ทโฟนที่นอกจากจะสะดวกในการใช้งานแล้ว เจ้าของรถสามารถให้ผู้อื่นที่ใช้สมาร์ทโฟน สามารถเข้าใช้งานรถยนต์ของตนได้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเทคโนโลยีเด็ดๆ ที่ทาง Volkswagen เขายกมาโชว์กันเพียบเลย คาดว่าในปี สองพันสิบห้า นี้เราจะได้เห็นเทคโนโลยีที่ว่านี้กันสักอย่างสองอย่างในรถ Volkswagen ที่จะเปิดตัวในปีนี้อีกด้วย และสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆ นั่นก็คือบึงเจตสกีป้องเมืองตรังสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ และพบกับบอลลูนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Wish you were made just for me. Wish I were young enough. Wish you were made just. Hey you, no you don't have to go. Oh, no you don't have to do so. Hey you, no you don't have to go. Oh, no you don't have to do so. Hey you, no you don't have to go. Oh, no you don't have to do so. Hey you, no you don't have to go.